เงินทั้งหมดจะช่วยเอาไปตามหาเด็กหายนะครับ
ก็ยังทำเหมือนเคย
จริงๆ เพลงนี้แต่งขึ้นโดย มีครอบครัวเด็กหายครอบครัวหนึ่งเป็นแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงนี้ครับ
ครอบครัวที่ลูกของเขาหายออกไปหายไปครับ
ใช่ครับ ครับ
แล้วเขาตามหาลูกเขาอยู่
ใช่ครับ
ครับก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมา
ใช่ครับ
ครับแล้วตอนนี้สิ่งที่ทำอีกอย่างนึงก็คือหาเงินบริจาคเพื่อจะเอาเงินนั้นไปช่วยมูลนิธิกระจกเงา
ใช่ครับ
ซึ่งเขาทำงานด้านช่วยเหลือคนหายตามหาคนหายนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
คุณป๋องทำอาชีพเป็นที่ปรึกษาด้านการตลาด เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือในการทำการตลาดให้กับบริษัทต่างๆซึ่งในอดีตคุณป๋องเคยทำงานด้านนี้ให้กับองค์กรขนาดใหญ่ที่มีสื่อเป็นของตัวเองในตอนนั้นจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณป๋องได้เสนอไอเดียเรื่องของเด็กหายให้ปรากฏในสื่อสาธารณะเป็นครั้งแรก แล้วคุณป๋องไปได้ความรู้สึกอะไรมาจากไหนถึงแบบ เป็นห่วงเป็นใยดูแลทำกิจกรรมภารกิจเรื่องเด็กหายเนี่ยครับ
ผมว่าผมมีประสบการณ์ร่วมที่คล้ายๆเด็กๆอะ ตัวเองก็เคย เดินหลงในห้าง มันเหมือนทุกอย่างมันใหญ่ไปหมดนะครับเราก็รู้สึกว่าเราก็จะออกจากห้างนี้ก็ไม่ได้จะไปไหนก็ไม่ได้ <laughs> ก็เดินมันเหมือนแบบห้างที่เราเดินกับพ่อแม่ประจำอะมันก็นิดเดียวอะแต่พอแบบแค่พ่อแม่ไม่อยู่ห้างมันใหญ่
ครับ
ห้างมันใหญ่มากเลยอันนั้นเป็นเรื่องแรกที่เราจำความรู้สึกได้ว่าแบบความรู้สึกที่มันหลงทาง
มันสะเทือนใจเรา
มันรู้สึกยังไง
ครับ